ครับวันนี้มาดูการติดตั้งเครื่องกรองน้ำนะครับ อันนี้เป็นเดิมจะเป็นของรุ่นนี้นะครับ รุ่นที่เห็นนะครับ แล้วเรามาเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันไส้กรองมันตันนะครับนานแล้ว ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้กรอง 5 ขั้นตอนนะครับ5ขั้นตอน อันนี้แกะกล่องนะครับ ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็จะมี ข้างล่าง3นะครับข้างบน2เป็น5ขั้นตอน ส่วนตัวนี้จะเป็นของเดิมนะครับกรองหยาบนะครับ น้ำประปาเราจะเข้า แล้วก็มาผ่านกรองหยาบนะครับ อันนี้เรายังใช้ของ เครื่องกรองเดิมนะครับ แล้วก็มาผ่านตัวนี้ เอาน้ำมาเข้าตัวนี้ ก็เท่ากับกรอง6ขั้นตอนนะครับ เพราะว่าใช้ของเดิม แล้วก็มาเข้านี้นะครับ แล้วก็มาออกตัวนี้ครับ ก็มา น้ำใช้นะครับ ข้อควรระวังนะครับ ตรงนี้ครับ เวลาเราหมุนหรือเราขยับเนี่ย ตรงนี้มันจะหักง่ายมากครับ อันนี้คือเวลาเราถอดน็อต หรืออะไรก็แล้วแต่ให้ระวังตรงข้อระหว่างนี้ พลาสติกมันจะหักง่ายมากครับ แล้วมันจะรั่วนะครับ ต้องระวังเวลาเราขัน ก็ ทดลองดื่มดูก็ใช้ได้ครับแต่ว่า ช่วงที่เรา ติดตั้งใหม่ๆต้องกรองน้ำทิ้งให้มากๆเลยครับเพราะว่ามันจะได้ล้างสารที่เคลือบ ไส้กรองครับก็ประมาณครึ่งถังยังต่ำนะครับ เวลาเราติดตั้งในนี้มันจะไส้กรองจะมีพลาสติกนะครับเราต้องแกะออกก่อนนะค่อยหมุน พลาสติกนะครับส่วนตัวนี้ไม่มีครับ3ตัวนี้จะมีพลาสติก แกะอันนี้รวมแล้วเท่ากับ6ขั้นตอนนะครับ อันนี้น้ำต่างจังหวัดนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแรง นะครับ เปลี่ยนจากรุ่นนี้เป็นรุ่นนี้ครับกล่องยังอยู่นะครับเพิ่งติดตั้งเสร็จนะ น้ำก็แรงใช้ได้ครับ 5ขั้นตอนนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยน้ำทิ้งไปสักพักก่อนครับเพื่อให้ สารที่เคลือบไส้กรองมัน ถูกล้างออกไปนะครับ น้ำก็แรงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ